สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองโรงเรียนกงลี้จงซันทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันนางสาวkodchaphan pasuda รับเป็นพิธีกรในการพบปะพูดคุยกับท่านผู้ปกครอง ในภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ COVID สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ตอนนี้ ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนในแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on demand และก็ on hand นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้แล้วก็พบเจอครูในหน้าจอค่ะ ในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับท่านผู้บริหารของโรงเรียน เพื่อรับทราบนโยบาย แล้วก็ข้อปฏิบัติต่างๆของโรงเรียนค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพีรวัฒน์พินโยวัฒยากร ผู้รับอนุญาตโรงเรียนกงลี้จงซัน และก็ผู้จัดการโรงเรียนกงลี้จงซัน ก็ด้วยในขณะนี้เกิดการระบาดของโควิด ทำให้การเรียนการสอนของเราต้องหยุดชะงัก ไม่สามารถที่จะเปิดรับนักเรียนได้ ก็ ทางโรงเรียนก็ได้พยายามที่จะ หาทาง ที่จะ สื่อการเรียนการสอนให้ถึง นักเรียน ในรูปแบบต่างๆ เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนระดับเด็กเล็กนะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องหาวิธีการสอน หรือว่าสื่อให้เด็กเนี่ย ได้รับการสอนที่ถูกต้องที่ดีนะฮะ ที่เหมาะสมกับเด็กด้วย เพราะฉะนั้น ในเวลานี้การการเรียนการสอนก็อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่ นะแต่ยังไงก็ตามทางโรงเรียนก็พยายามอย่างอย่างเต็มที่ที่จะสอนให้เด็กได้ความรู้เท่าที่จะทำได้ นะ แต่ประการสำคัญก็คือ ทุกคนต้องรักษาสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรง แล้วก็ต้องระวัง ในเรื่องของการติดเชื้อโควิดด้วย นะ ในวันนี้ทางโรงเรียนก็ถือโอกาสเนื่องจากเราผ่านการประเมินของสมศ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆเท่าที่เราจะพัฒนาได้ เช่นเรามีการพิมพ์เอกสาร แล้วก็มีการสอนออนไลน์ รวมทั้งครูของเราก็ได้รับการอบรมจากกระทรวงเรื่องการสอนออนไลน์ด้วย ทำให้เรา พัฒนาและพยายามที่จะ สอน ให้นักเรียนได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้ก็อาจจะมีต่อจากผมไปนี้ก็อาจจะมีผอ.ผู้อำนวยการแล้วก็หัวหน้าฝ่ายต่างๆมาชี้แจงรายละเอียด ในการปฏิบัติงานของโรงเรียน ในช่วงที่เกิดการระบาดโควิดนี้ นะ ก็ ขอ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนของเราว่า เรา ไม่ได้ทอดทิ้งนักเรียนของเรา นะเราพยายามที่จะ ให้ความรู้ให้เด็กเนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่บางครั้งก็ติดขัดเรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่นะฮะแล้วก็เรื่องของฝ่ายต่างๆแต่ยังไงก็ตาม ก็อยากจะเรียนให้กับท่านผู้ปกครองรับทราบด้วยว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนการกุศล เป็นโรงเรียน ที่จัดทำเพื่อเด็กโดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะมีจุดมุ่งหมายอยู่จุดเดียวคือ ทุกคนมุ่งทำบุญให้กับเด็ก คือพยายามสอนให้ความรู้กับเด็กให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในการ ปฏิบัติงานหรือว่าการสอนอะไรต่างๆนี้จำเป็นจะต้องมี ความร่วมมือ ทั้งในภาคของคณะกรรมการ ภาคของคุณครู แล้วก็รวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะ ผู้ปกครองที่เข้ามาใหม่เราก็ถือว่าเป็นสมาชิกของโรงเรียนกงลี้จงซัน เพราะฉะนั้นหากมีอะไรบกพร่องหรือเกิดปัญหาอะไรต่างๆก็ตาม ขอความกรุณาช่วยเรียนให้ทางโรงเรียนได้รับทราบด้วย โดยอาจจะผ่านทางผม หรือทางผอ.หรือทางหัวหน้าฝ่ายก็ได้ นะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วย รวมทั้งนักเรียน ที่ตั้งใจ พยายามขวนขวายหาความรู้ ในช่วงของโควิดนี้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันให้เด็กเนี่ยได้รับผลบุญจากการเรียนการสอนที่ดีรวมทั้งได้รับการดูแลจากท่านผู้ปกครองร่วมด้วยก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพอนามัยที่ดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งปวง นะแล้วขอให้พ้นภัยโควิดนี้ไปได้ด้วยดีทุกคนนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนทุกคน ดิฉันนางชนกวรรณ ธรรมเที่ยง ผู้อำนวยการโรงเรียนกงลี้จงซัน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง จึงทำให้ทางโรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ แต่ต้องขอให้นักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผอ.ก็ได้ทราบเรื่องจากคุณครูประจำชั้นของนักเรียนที่ติดตามเรื่องราวของนักเรียนทุกคนอยู่เป็นประจำ ส่วนเรื่องการเรียนของนักเรียน ผอ.ต้องขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ติดตามการสอนของคุณครูจากการทำคลิปวิดีโอในการสอนหรือการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ ซึ่งในสภาวะแบบนี้นักเรียนจะเข้าเรียนไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม สิ่งที่ต้องการฝากถึงท่านผู้ปกครอง ให้คอยตามเรื่องจากทางโรงเรียนส่งไปยังไลน์ข่าวสารของทางคุณครูประจำชั้น ก็คือการรับนมในแต่ละเดือนของนักเรียน การรับค่าอาหารกลางวัน ค่าเครื่องแบบ เรียนฟรี สิบห้า ปี ตามสิทธิ์ของนักเรียนที่ควรได้รับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ปกครองต้องส่งเอกสารตามที่ครูประจำชั้นได้เรียนให้ท่านผู้ปกครองทราบครบตามจำนวนเพื่อติดต่อขอรับได้ถูกต้อง ในส่วนอื่นๆที่ทางรัฐบาลสนับสนุนให้กับนักเรียนคนละ สองพัน บาท เมื่อทางโรงเรียนได้รับเงินจากกระทรวงศึกษาธิการเรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินเรื่องนี้ให้ถึงมือท่านผู้ปกครองโดยเร็ววัน และจะแจ้งผ่านไปยังครูประจำชั้นว่าท่านผู้ปกครองต้องทำอย่างไรบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางโรงเรียนของเราได้รับการตรวจมาตรฐาน การประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สมศ ได้รับการตรวจผลคะแนนอยู่ในระดับดี ซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้ขอให้คณะผู้ที่ประเมินการตรวจ สมศ ครั้งนี้ เพื่อที่จะทำการปรับเปลี่ยนโดยการขอตรวจแบบออนไลน์ การตรวจก็ผ่านพ้นไปด้วยดีและทางโรงเรียนจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบถึงผลการตรวจคะแนนต่อสาธารณชนในอันดับต่อไป โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนการกุศล ไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อนักเรียนของเราทุกคน ในเทอมนี้ทางโรงเรียนมีเจตนาที่จะคืนค่าอาหารว่างสำหรับนักเรียนอนุบาลทุกท่านทุกคนที่ได้จ่ายโรงเรียนมาแล้วในส่วนของประถมโรงเรียนจะทำการคืนค่าคอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียนที่ได้จ่ายมาแล้วในระดับต่อไป ส่วนการบริจาคเป็นค่าเบ็ดเตล็ด หนึ่งพัน บาท โรงเรียนยังขอคงไว้ตามเดิม สุดท้ายนี้ด้วยความห่วงใยจากโรงเรียนกงลี้จงซัน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ ใส่ใจตนเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และเราจะได้พบกันเมื่อวันเปิดเทอม ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุรีจุลภัทรพงศ์ หัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียนกงลี้จงซัน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า โรงเรียนของเราจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานระหว่างการเรียนออนไลน์ on hand ซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อทำให้นักเรียนของเราได้รับความรู้เต็มตามศักยภาพ ทางฝ่ายวิชาการจึงได้จัดให้คุณครูจัดการเรียนการสอนโดยส่งคลิปการสอนให้กับนักเรียนทางไลน์กลุ่ม นักเรียนน่าจะสามารถเข้าเรียนและสะดวกง่ายโดยใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และตลอดระยะเวลาครึ่งเทอมที่ผ่านมา เท่าที่คุณครูได้เข้าไปสังเกตในการจัดการเรียนการสอนในห้องออนไลน์ ขอบอกว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นและตั้งใจเรียนออนไลน์ ในส่วนของผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเก็บคะแนนด้วยทางกระทรวงให้คุณครูประจำวิชาเก็บคะแนนตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้เท่านั้นดังนั้นในแต่ละวิชาก็จะมีการเก็บคะแนนที่มีเนื้อหาน้อยลงคุณครูจึงเริ่มทยอยเก็บตั้งแต่ที่โรงเรียนได้ให้แบบฝึกไปกับนักเรียนนะคะแล้วผู้ปกครองก็นำแบบฝึกนั้นกลับมาส่งทางโรงเรียนคุณครูก็ได้ลงคะแนนไปส่วนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นทางกระทรวงมีคำสั่งไม่ให้ใช้อาคารสถานที่ทางโรงเรียนจึงไม่ได้ให้ผู้ปกครองนำเอกสารอะไรกลับเข้ามาส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะทางโรงเรียนก็ไม่ได้หยุดที่จะทำการเรียนการสอนดำเนินการต่อไปโดยการให้คุณครู นัดนักเรียนสอนออนไลน์และส่งคลิปสอนนะคะหลังจากนั้นก็จะเก็บคะแนนหรือเก็บตัวชี้วัดโดยผ่าน Google Form และทำการทดสอบปลายภาคนะคะอีกทั้งยังแบ่งเนื้อหาแต่ละครั้งให้มีเนื้อหาที่น้อยลงนะคะโดยที่ไม่ได้สอบครั้งเดียวนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ทำคะแนนได้ดีนะคะ การสอบของเราที่ผ่านมาถ้าสมมติคะแนนเต็มสี่สิบเราก็จะแบ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบแบ่งเป็นสองครั้งนะคะครั้งที่หนึ่งเราสอบไปในเดือนสิงหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็มีนักเรียนบางส่วนยังไม่ได้ทำข้อสอบขอให้ท่านผู้ปกครองติดตามดูแลบุตรหลานของท่านด้วยทางโรงเรียนเรากำชับคุณครูประจำวิชาว่าให้ติดตามนักเรียนที่ยังไม่ได้เข้าสอบนะคะ ตามคะแนนให้ได้ทุกๆคนและในครั้งที่สองเราจะจัดให้สอบปลายภาคอีกครั้งในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเดือน
ตุลาคม
ก่อนที่จะปิดภาคเรียนที่หนึ่งนะคะอาจจะมีค่อมเสาร์อาทิตย์บ้างถ้าเสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ท่านผู้ปกครองว่างก็กลับเข้ามาดูแล บุตรหลานของท่านว่าได้ทำการทดสอบของครั้งที่สองไปหรือยังถ้ายังไม่ได้ทำท่านผู้ปกครองก็ติดตามลูกหลานของท่านเพื่อให้ได้คะแนนครบจะได้สอบผ่านทุกๆวิชาถ้านักเรียนมีการสอบไม่ผ่านคุณครูประจำวิชาจะให้ดำเนินการแก้ไขหรือสอบซ่อมโดยจะติดต่อผู้ปกครองไปอีกครั้งนะคะทางโรงเรียนเห็นว่าการยกเลิกการสอบปลายภาค คงจะไม่เป็นผลดีกับนักเรียนจะทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นที่น้อยลงขาดความสนใจในการเรียนนะคะคะแนนที่มีอยู่บางทีก็อาจจะน้อยไปเลยนะคะสุดท้ายดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ให้ข้อเสนอแนะต่างๆมาในรายกลุ่มของแต่ละชั้นเรียนว่าควรทำยังไงโรงเรียนน่าจะทำแบบไหนถึงจะมีการเรียนการสอนให้กับนักเรียนและนักเรียนได้ความรู้เราก็พร้อมที่จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ปกครองดูแลสุขภาพของนักเรียนดูแลสุขภาพตนเองนะคะเพื่อห่างไกลจากโควิดและปลอดภัยตลอดไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนโรงเรียนกงลี้จงซัน กับผมนายกิตวัฒน์สุขสงวน หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน ในโอกาสนี้เป็นช่วงที่นักเรียนต้องเรียนอยู่บ้าน โดยการเรียนออนไลน์ เป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่เหมือนกัน ที่ผู้ปกครองได้อยู่รวมกันกับนักเรียน ได้ดูแลนักเรียนและสามารถติดตามการเรียนได้อย่างใกล้ชิด ได้มีโอกาสที่ได้พูดคุยกันในทุกมิติ ฝ่ายกิจการนักเรียนในช่วงการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ดูแลในเรื่องโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนในระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา จากเดิมนักเรียนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านการเรียนรู้โดยตรงเช่นกิจกรรมไหว้บ๊ะจ่าง ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมวันศาสตร์จีน ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาและชาติ ทางฝ่ายกิจการนักเรียนได้ปรับเปลี่ยนเป็นการร่วมกิจกรรมโดยให้นักเรียนตอบคำถามผ่าน Google Form ตามกิจกรรมต่างๆ ทางผู้ปกครองได้ควบคุมดูแลนักเรียนให้ทำกิจกรรมโดยการตอบแบบสอบถามต่างๆ ได้เป็นจำนวนมาก ทางฝ่ายกิจการนักเรียนอยากให้ผู้ปกครองส่งเสริมด้านความมีวินัย ความรับผิดชอบ ให้นักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ หรือเรียนผ่านคลิปวิดีโอ จากครูผู้สอนตามตารางเรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนช่วยเหลืองานผู้ปกครองที่ทำได้อย่างปลอดภัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในภาคเรียนที่สอง สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า จะดีขึ้น และนักเรียนจะคงได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ปกครองนับถือ ช่วยปกปักรักษาให้ผู้ปกครองทุกท่าน นักเรียนทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ดิฉันนางวิลาวัลย์ภูพานใบ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปมีหน้าที่ดูแลในด้านความปลอดภัยของนักเรียนโดยเฉพาะในด้านประกันอุบัติเหตุ ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้กับบริษัททิพยประกันภัย โดยได้วงเงินในการคุ้มครองครั้งละ ห้าพัน บาทต่อเคสนะคะ อุบัติเหตุตรงนี้ก็หมายถึงว่าการหกล้มตกบันไดมีดบาดจักรยานล้มตกเตียงเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเป็นไข้ตัวร้อนปวดฟันถอนฟันอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะทางโรงเรียนเราไม่สามารถที่จะทำการเบิกให้ได้นะคะ สิ่งที่ผู้ปกครองนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่งบัตรประกันของนักเรียน บัตรนักเรียนแล้วก็บัตรประชาชนของท่านผู้ปกครองที่จะพานักเรียนไปโรงพยาบาลนั้นๆนะคะไปยื่นเอกสารเหล่านี้ให้กับตรงฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล เมื่อทำการรักษาแล้ว เกิดโรงพยาบาลนั้นไม่สามารถที่จะเคลมให้เราได้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะโรงพยาบาลนั้นเขาไม่มีทุนสำรองที่จะออกให้เรานะคะ แต่ผู้ปกครองสามารถนำเอกสารที่ผู้ปกครองทำการรักษา มาทำเบิกให้ที่กับโรงเรียนนะคะ ซึ่งผู้ปกครองต้องต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งบัตรนักเรียนขอเป็นสำเนานะคะ สำเนาบัตรนักเรียน สำเนาบัตรประกันนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนท่านผู้ปกครอง แล้วสำเนาหน้าบุ๊กแบงค์นะคะ และใบเสร็จและใบรับรองแพทย์นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะต้องเขียนสำเนาถูกต้องทุกใบ นำมามอบให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วคุณครูประจำชั้นก็จะดำเนินติดต่อกับตัวแทนบริษัททิพยประกันภัย หลังจากนั้นประมาณ สี่สิบห้า วัน ทางบริษัทก็จะโอนเงินค่ารักษาที่ผู้ปกครองได้สำรองจ่าย ในจำนวนนั้นเข้ากับบัญชีของท่านผู้ปกครอง แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินเวลาที่ยาวนานเกินไปนะคะ ผู้ปกครองสามารถติดต่อกลับมาทางโรงเรียนได้ หรือติดต่อกลับมาหาครูประจำชั้นได้นะคะแล้วครูประจำชั้นก็จะประสานต่อให้ แต่ก็ยังมีบางโรงพยาบาลนะคะ ที่สามารถสำรองออกจ่ายให้ก่อนนะคะ ก็มีโรงพยาบาลสมิติเวช พญาไทหนึ่ง สอง และพญาไทสาม โรงพยาบาลบางประกอบ โรงพยาบาลบางไผ่ นะคะ โรงพยาบาลทั้งที่คุณครูกล่าวมาข้างบนนี้นะคะ สามารถสำรองจ่ายให้ได้ แต่ต้องขอบอกเลยนะคะว่าแพงพอสมควรนะคะ บางทีก็เกินวงเงินของเรานะคะ ทุกครั้งถ้าเกินวงเงินเคลมเนี่ยผู้ปกครองต้องออกเองนะคะ แต่การเบิกแต่ละครั้งเนี่ยสามารถเบิกได้ หลายครั้ง แต่ต้องเป็นเรื่องที่ต่างกรณีไป เช่น ครั้งแรกผู้ปกครองอ่ะเกิดลูกของผู้ปกครองโดนสุนัขกัดนะคะ เราเบิกเรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บ พอครั้งที่สองเกิดอีกตกบันไดเราก็สามารถเบิกได้อีกนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าก็ไม่อยากให้เกิดกับใครเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะทางโรงเรียนนะคะและคณะครูทุกท่านก็ ฝาก ด้วยความเป็นห่วงทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และที่สำคัญไม่ให้เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้วยความหวังดีจากโรงเรียนกงลี้จงซันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่ท่านผู้ปกครองได้พบท่านผู้บริหารของโรงเรียน และรับทราบนโยบายแล้วนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยหรือความเห็นใดๆนะคะ สามารถแสดงความเห็นมาในกลุ่มไลน์ประจำชั้นของท่านผู้ปกครองได้เลยนะคะ คุณครูประจำชั้นยินดีตอบคำถามทุกข้อคำถามเลยนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ได้สละเวลามาพบปะพูดคุยกับทางโรงเรียนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ